ยนะครับหมู่บ้านเนี่ยนะครับจะกำจัดทั้งนั้นอะไรอย่างนี้นะครับเหมือนกับเป็นแหล่งยาเสพติดที่ใหญ่มันไม่ใช่นะครับทางเหนือหนักกว่านี้นะครับ ทางเหนือหนักกว่านี้นะครับแต่เขายังไม่เกิดขนาดนี้ที่มันไม่เกิดเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่มีนิทานนะครับเรื่องจริงๆนะมันไม่มีหรอกนะครับ ใครตายที่ไหนอะไรที่ไหนมันเอามาลงที่นี่ทั้งนั้น นะครับมันเอามาเป็นเรื่องเป็นราวเอามาแต่งนิทานคุยกันไปเรื่อยๆมันโยงเข้าหาหมู่บ้านกกอกทั้งหมดอะเรื่องต่างๆนะครับออกลายมาเลยออกลายให้เห็นหิ้วนะครับ นะครับ นะครับมันพยายามโยงนะครับโยงเข้าหาหมู่บ้านกกอกเหมือนหมู่บ้านกกอกเหมือนเป็นศูนย์เลยนะครับ เหมือนเป็นศูนย์กลางเลยนะครับเรื่องก่อนหน้านี้นะครับเนาะ กำเดียวเห็นน้อยนะครับลิงจะออกลูกมาเป็นเจ้าออกมาเป็นเจ้าเนื้อลุงนะครับนะ นะครับ <coughs> วันนี้เห็น สมุนนกแสกไปสิงสถิตในช่อง นะครับแม่ลองกลัวมันจะไปเสี้ยมแม่ลองจริงลุงอ๋อมันเสี้ยมไม่ได้หรอกครับ นะครับแม่ลองนี่ยากนะครับนะ คนบ้านนอกคนที่มีจิตใจ อย่างแม่ลองเนี่ยมองการออกนะครับมองการออกพูดอะไรแป๊บๆเนี่ยนะครับยากนะครับแม่ลองเนี่ยไม่สนใจเพราะเขาไม่สนใจว่าใครจะมาให้ผลประโยชน์ใดๆก็แล้วแต่นะครับไม่มีทางหรอกนะครับ มเหสีจำลองลุงมงคลมองออกนะครับ คนซื่อๆไงเหมือนกับอยู่ลุงมงคลเนี่ยลุงมงคลเห็นหน้าอย่างนี้นะครับเหมือนจะตอแหลนะครับแต่ไม่ตอแหลนะครับ หน้าตอแหลแต่ไม่ตอแหลนะครับไอ้คนที่หน้าซื่อๆเนี่ยบางคนเนี่ยนะครับเนาะตอแหลก็เยอะแยะเห็นไหมล่ะ นะครับเห็นไหม แต่ยายจำลองเขาเป็นคนบ้านนอกอะนะครับนะครับไม่เชื่อใจพวกนี้เขาอยู่กับลุงกับป้าเขาก็สบายอยู่แล้วนะครับเขาอยู่กับลุงกับป้าเขาก็สบายอยู่แล้วเขาไม่ใครคนอื่นจะมาชักจูงเขาไม่ได้นะยายลองอ่ะใจแลกใจนะครับแม่ลองจิตใจสะอาดนะครับพวกนี้เข้าไม่ถึงหรอกนะครับ หายไปไหนก็โดนยิงปานะครับเจ็บไหมเสด็จพี่นะครับเนาะว่า อิ้วนกแลนะครับคุณอ้อมนะครับว่าอิ้วนะครับสาวดอยนะครับสนมทั้งหลายยาดองมาเลี้ยงละจ้านะครับนะมีนางมะขามเปียกด้วยนะจ๊ะนะครับยายจำลองเป็นคนจริงใจนะครับต่อคนดีมากนะครับแกก็พูดปุ้งปังปุ้งปังเดี๋ยวแกก็ดีนะครับพูดแกเสียงพูดไปอย่างนั้นนะด่าชอดชอดชอดเดี๋ยวก็ดีนะครับ นกสีธาราธรรมะย่อมชนะอธรรมจ้านะครับแต่มันก็โดยความยากลำบากเหมือนกันนะครับเนาะนะครับมันบางครั้งมันก็ทำให้ท้อได้นะครับภูผาตะวันแม่ลองรักษาน้ำใจทุกคนที่เข้ามาหาครับ นั่นแหละครับดีแล้วเขารู้ว่านะครับเนาะ นะครับ สาวดอยนะครับยังบอนนอนผมเป็นห่วงนะครับนะ2 ทุ่มจะ3 ทุ่มแล้วนะครับนะครับแอนแอนนะครับคุณภูผานะครับเนาะ นี่ก็ เครื่องร้อนแล้วนะครับ 2 ชั่วโมง โอ้ นะครับ ร้อนเลยนะ แดงแวบแวบแวบแล้วนะครับ ลุง คำว่าตอแหลกำเมืองเปิ้นว่าสลิดนะครับนะ ฮ้องว่าอะหยังเจ้า สลิดนะครับ นะ คนสลิดนะครับ สลิดปิ้นป้อนนะครับเนาะ โอ้ย นะครับ ผ่อมันนะครับ สลิดปิ้น สลิด สลิดปิ้นป้อนนะครับ น่าจะแม่นนะครับ สลิดง่าวนะครับเนาะ ตอแหลนะครับ เขาเรียกว่า อู้กำไหนไม่เดียวกันนะ คนสลิดปิ้นป้อนนะครับเนาะ เขาเลยไม่เรียกว่าตอแหล คนปิ้นป้อนนะครับเนาะ คนสลิดปิ้นป้อนไปปิ้นป้อนมานะครับ นะครับนะ ลุงอ่ะหน้าตานะครับ นะครับเนาะ ไม่ตอแหลนะครับ แต่นะคุณเป็นคนฉลาดแต่จริงใจ ขอบคุณมาก ชวีวรรณนะ ยายลองนะครับ ไม่มีความลับลุงพลป้าแตนนะครับเนาะ เครื่องร้อนนะ จับอาบน้ำจ้าลุงนะครับเนาะ เดี๋ยวรอดูอีกทีนะครับ อาจจะประมาณสัก 4 ทุ่มนะครับ 4 ทุ่มหรือไม่แน่นะครับเนาะ วันนี้นะครับ หลับเยอะนะครับ นั่นหลับเยอะ ถ้าไม่ง่วงเดี๋ยวลุงมงคลจะออกมาคุยด้วยนะครับเนาะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีนะครับ ที่น้าแตนะครับ เปิดหัวให้นะครับ เปิดหัวให้เลยนะครับ ดูแล้วว่าพวกนี้มันจะมีอะไรคุยกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูช่องต่างๆ ของฝั่งเราดีกว่านะครับเนาะ ไอ้ช่องฝั่งเขาน่ะ ลุงมงคลไม่เข้าไปดูหรอกครับ ดูมันก็ไม่มีประโยชน์ อย่าไปดูมันนะครับ อย่าไปดูมัน เราก็มาดูฝั่งเราเนี่ย เรามองสถานการณ์จากฝั่งเรา เราก็รู้แล้วนะครับ ฝั่งนู้นนะเข้าไปดูหัวข้อมันก็พอนะครับ อย่าไปเปิดเข้าไปดูมันนะครับ นะครับ ลุงมงคลเข้าไปดูหัวข้อมันก็ ลุงมงคลก็มองทะลุว่ามันจะคุยเรื่องอะไร ให้เมียหลับค่อยมาใหม่นะครับ <laughs> ว่า เอาน้ำแข็งประคบกับเครื่องมันน่ะร้อนกันลงนะ คุณนิลการนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่นะครับเนาะ